بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ ร่วมอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายหนึ่งในเครื่องหมายของบุคคลที่เป็นที่รักของอัลลอฮ์ตาลานั้นก็คือบุคคลที่ รู้จักที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ตาลา และเช่นเดียวกันพี่น้องครับ เครื่องหมายที่เรานั้น จะถูกทดสอบจากอัลลอฮ์คือการที่เรานั้นไม่รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ในสิ่งที่พระองค์นั้นได้ประทานให้กับเรา สิ่งที่ผมอยากจะนำมากล่าวและก็หยิบยกมาเป็นอุทาหรณ์ เรื่องหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกอลัม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงชาวสวน อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอินนาบะลานาฮุมกะมาบะลานาอัศฮาบันญันนะห์ อิดอักซะมูละยัสริมุนนะมุสบิฮีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเรื่องราวนี้เกี่ยวกับชาวสวน ตั้งแต่อายะห์ที่สิบเจ็ดจนถึงอายะห์ที่สามสิบสาม เป็นการบอกเตือนกับบุคคลที่เขานั้นปฏิเสธต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงแล้วเราได้ทดสอบพวกเขาทดสอบอะไรครับบรรดากุเรชคนที่ปฏิเสธต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นทดสอบ กับบรรดาชาวสวน เมื่อพวกเขาสาบานว่าพวกเขานั้นจะเก็บเกี่ยว ผลไม้ในยามในยามรุ่งในยามเช้าก่อนที่ว่าคนจนจะไปเก็บ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัลลอฮ์นั้นจะทดสอบ คนที่อยู่ในมักกะฮ์เนี่ย ให้มีความเดือดร้อนให้มีความอดอดอยาก เหมือนกับคนชาวสวนในยุคก่อนเป็นการเตือนอุทาหรณ์ให้กับคนกุเรชมักกะฮ์ และก็บอกเล่าให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับทราบ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ชาวสวนนี้ อยู่ในเมืองดอรวาน ดอรวานนั้นเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองซันอาในเมืองหลวงเยเมน ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร เมืองนี้เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้มากมายนานาชนิด ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนดี ทุกครั้งที่เวลามีการเก็บเกี่ยวผลไม้นั้น เขาก็จะให้ตะกร้ากับคนยากจน เพื่อที่จะมาแบ่งส่วนที่เขาจะต้องให้กับคนยากจนในทุกครั้งที่เขาเก็บเกี่ยวผลไม้ ผู้ชายคนนี้คนที่เป็นคนซอและห์คนนี้พี่น้องครับ เขาจะไม่นำผลไม้กลับไปบ้านจนกว่าเขานั้นจะแบ่งให้กับคนยากจน เขาจะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งให้กับคนยากจนส่วนหนึ่งเก็บไว้ปลูกในปีต่อไปและอีกส่วนหนึ่ง เก็บไว้กินกับ ให้กับลูกหลาน พี่น้องครับหลังจากที่เขาตายไป หลังจากที่เขาเสียชีวิต บางรายงานก็บอกว่ามีลูกอยู่สามคน บางรายงานก็บอกว่ามีลูกอยู่ห้าคน มีอยู่คนหนึ่งเป็นคนที่อีมาน เป็นคนที่ศรัทธาและก็ชอบในสิ่งที่พ่อนั้นได้ปฏิบัติเอาไว้ได้ทำเอาไว้ แต่พี่น้องคนที่เหลือนั้นพูดกันว่า พ่อของเราเนี่ยเป็นคนที่โง่มาก นำทรัพย์ของเราเนี่ยไปให้กับคนยากจนถ้าหากว่าพ่อของเรานั้นไม่ให้กับพวกเขาเหล่านั้นเราก็คงจะมีทรัพย์สินมากมาย พี่น้องครับ หลังจากนั้นต่อมา พวกเขาเหล่านั้นตั้งเจตนา ว่าก่อนพรุ่งนี้เช้าพวกเขานั้นจะไปเก็บผลไม้ก่อนที่คนยากจนจะมาถึง วะลายัสตัตนูนพวกเขาไม่ได้กล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์ ฟะตอฟะอะลัยฮาตออิฟุมมิร็อบบิกะวะฮุมนาอิมูน อัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นการลงโทษของพระเจ้าของเจ้าก็ได้ทำลายสวนนั้น ในขณะที่พวกเขากำลังหลับอยู่ ฟะอัสบะฮัตกัสซรีม จนกระทั่งอะไรครับสวนของพวกเขาเหล่านั้นกลายเป็น เหมือนกับ ถูกสัตว์มากัดกินนะครับเหมือนกับว่ามีสิ่ง มาทำลายสวนเขาหมดท่านอิบนุอับบาสบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่ง ไฟมาเผาไหม้สวนพวกเขาบางรายงานก็บอกว่ามาลาอิกะฮ์เนี่ยมาถอน ต้นไม้ทั้งหมดทั้งสวนเลย นะครับอิบนุอับบาสบอกว่าฟะอัสบะฮัตกัสซอรีมนั้นหมายถึงสวนนั้นมันดำมืดไปหมด นะครับมันมืดไปหมดไม่มองไม่เห็นสิ่งที่เป็นต้นไม้เลย นะครับฟะตะนาดามุสบิฮีน เวลาใกล้ตอนเช้าเนี่ยพวกเขาก็เรียกกันที่จะออกไปเก็บผลไม้นะครับ และพวกเขาก็บอกว่าอานิกดูอาลาฮารซิกุมอินกุนตุมซอริมีน และจงเข้าไปในสวนของพวกท่านในตอนเช้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นต้องการที่จะเก็บผลไม้ ฟังตอละกูวะฮุมยะตะคอฟะตูน พวกเขาก็กระซิบกันบอกว่าพวกเรานั้นจะไปเก็บ ผลไม้ก่อนที่คนยากจนจะจะรู้นะครับกระซิบกันวางแผนกันอย่างลับๆอัลลายะดะคุลันนันเยามะอะลัยกุมมิสกีนและพวกเขาก็ตกลงกันบอกว่า ในวันนี้เราจะไม่ให้คนยากจนคนขัดสน เข้าไปในสวนแม้แต่คนเดียว นะครับพวกเขาเนี่ยวางแผนกันตกลงกัน นะครับในระหว่างพี่น้อง วันนี้ จะไม่มีใครได้เข้าไปในสวนไม่ว่าจะเป็นคนยากจนคนขัดสนคนเดือดร้อน นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่าว่าวะกอดออะลาฮารซินกอดิริน และเมื่อพวกเขาออกไปในตอนเช้าตั้งใจที่จะเก็บผลไม้ก่อนที่คนยากจนนั้นจะเข้ามา ฟะลัมมาเราะเอาฮากอลูอินนาละดอลูนเมื่อเขาเดินไปถึงสวนของเขาแล้วไปเห็นสวนของเขาในสภาพที่ถูกทำลายหมดแล้ว ถูกไฟไหม้หมดแล้วเนี่ย อินนาละดอลูนคนหนึ่งในหมู่ของพวกเขานั้นก็บอกว่าเรามาหลงทางหรือเปล่าเรามาผิดสวนหรือเปล่า เพราะเราเขาไม่ได้เชื่อในสายตาที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะครับบันนะฮนุมะฮรูมูน คนหนึ่งในหมู่ของพวกเขานั้นก็บอกว่าไม่หรอก สิ่งที่เรามาที่เรามาเห็นตอนเนี้ย เป็นการพูดให้รับรู้ว่าเรานั้นถูกห้ามจากสิทธินั้นแล้ว คือคนดีคนหนึ่งในหมู่ของพี่น้องนะครับเตือน พี่น้องของเขาบอกว่า สวนที่เรามาเนี่ยมันมาถูกแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นทำให้เขาได้รับรู้ว่า บันนะฮนุมะฮรูมูน เรานั้นถูกห้ามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วกอละเอาซะตุฮุมอะลัมอะกุลละกุมเลาลาตุซับบิฮูน นะครับคนหนึ่งที่เป็นคนดีในหมู่พี่น้องนั้น กล่าวเตือน และบอกกับพี่น้องคนอื่นบอกว่า คนที่มีสติปัญญาคนหนึ่งในหมู่ของพวกเขานะครับกล่าวว่าฉันไม่ได้บอกพวกท่านแล้วหรือว่าทำไมพวกเจ้านั้นไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เลาลาตุซับบิฮูน นะครับคนคนหนึ่งในหมู่ของพี่น้องของเขาเนี่ยกล่าวเตือนแล้ว บอกแล้วว่าอย่ากระทำแบบนี้นะครับให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้นึกถึงสิทธิ์ของคนยากจนแล้วเหตุการณ์นี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น พี่น้องผู้ศรัทธาครับ พวกเขาก็เลยบอกว่ากอลูซุบฮานะร็อบบินาอินนากุนนาซอลิมีน นะครับ คนคนหนึ่งก็เลย ยอมรับสารภาพกับสิ่งที่ตัวเองกระทำนะครับบอกว่ามหาบริสุทธิ์แห่งพระเจ้าของเราแท้จริงแล้วนั้น เราเป็นผู้ที่อธรรม นะครับ อาธรรมต่อตัวเอง ไม่ยอมที่จะให้สิทธิ์กับคนยากจน แล้วก็พวกเขาก็บอกว่าฟะอักบะละบะดุฮุมอะลาบะดียะตะลาวะมูน นะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์ถูกบททดสอบจากอัลลอฮฺตาลาเนี่ยเขาเห็นในสิ่งที่เขาถูกทดสอบเนี่ยเขาก็โทษคนนั้นโทษคนนี้ นะครับบอกว่าแกเป็นคนวางแผน เธอเป็นคนตกลง นะครับเธอเป็นคนคิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมานะครับโทษตัวเองนะครับแล้วก็คนรอบข้าง ก็ลูยาไวละนาอินนากุนนาตอกีน และพวกเขาก็กล่าวว่า ความหายนะนั้นได้ประสบกับพวกเราแล้ว เพราะว่าพวกเรานั้นเป็นคนที่ดื้อดึง ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาซาร็อบบุนาอัยยุบดิละนาค็อยรัมมินฮาอินนาอิลาร็อบบินารอกิบูน พวกเขาก็สารภาพบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ และพวกเขาก็บอกว่าบางทีพระเจ้าของเรานั้น จะทรงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีกว่าให้กับเรา และแท้จริงแล้วเราหวังที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นอภัยให้กับเรา กะซาลิกัลอาซาบวะละอาซาบุลอาคิเราะติอักบัรเลากานูยะละมูน และพวกเขาก็กล่าวว่าเช่นนั้นแหละ การลงโทษและแน่นอน การลงโทษในวันปรโลกนั้นมันหนักยิ่งกว่าหากว่าพวกเจ้านั้น ได้รู้ พี่น้องครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น เป็นการให้ เรานั้นได้รับทราบว่า หากว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม ที่เขาเหล่านั้น มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ใจ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺก็จะลงโทษพวกเขาเหมือนกับชาวสวน แค่เพียง เจตนาไม่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ และแน่นอน อัลลอฮ์ก็จะทดสอบพวกเขา จากความดี และจากจากสิ่งที่เป็นบททดสอบต่างๆมากมายในชีวิตอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะนะบลุกุมบิลชัรริวัลค็อยริฟิตนะวะอิลัยนาตุรญาอูน นะครับ และแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทดสอบ จากสิ่งที่เป็นเคราะห์กรรมหรือสิ่งที่เป็นความสุขสบาย และเราก็จะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นพี่น้องครับ ความตระหนี่ มันจะนำมาซึ่ง ความยากจน และแน่นอน การลงโทษนั้น จะไม่รอดพ้นจากบุคคลหนึ่งที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องอย่าคิดว่าการมีชีวิตอยู่ของเรานั้นเรามีความสุขสบาย ครบทุกด้าน แต่เราไม่ได้ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าคิดว่าเราจะรอดพ้นจาก จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอายะหนึ่งในซูเราะห์อะห์รอฟ อัลลอฮ์กล่าวเตือนกับพวกเขาบอกว่า โอ้ชาวเมืองทั้งหลาย พวกเจ้าคิดหรือว่าจะรอดพ้น นะครับบางทีเนี่ย การลงโทษของอัลลอฮ์เนี่ยมันจะมาอยู่ในสภาพที่พวกเจ้านั้นกำลังหลับนอน พวกเจ้าคิดหรือว่า พวกเจ้านั้นจะรอดพ้นจากอัลลอฮ์ บางที การลงโทษของอัลลอฮ์นั้นมันจะมาในยามสายในยามที่พวกเจ้านั้นกำลังเล่นกัน และไม่มีใครรอดพ้นจากอุบายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากว่าเราวางอุบายกับอัลลอฮ์ แต่สิ่งที่เป็นแผนการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหนือยิ่งกว่าพวกเราด้วยซ้ำพี่น้องครับ เหตุการณ์เหล่านี้มันทำให้เราได้รับทราบว่า คนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮ์ตะอาลานั้น อัลลอฮ์จะลงโทษพวกเขา ไม่วันโลกนี้ก็วันโลกหน้า และแน่นอน การสดุดีอัลลอฮ์ การสรรเสริญต่ออัลลอฮ์นั้น จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนอย่าง คนคนหนึ่งในหมู่ของพี่น้องที่พวกเขาบอกว่ากอละเอาซะตุฮุมอะลัมอะกุลละกุมลาลาตุซับบิฮูนฉันเตือนแล้วฉันบอกแล้วว่าพวกท่านนั้นไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับไม่ได้สดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแน่นอนพี่น้องผู้ศรัทธาครับ สิ่งที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าการลงโทษในวันโลกนี้นั้น มันเบายิ่งกว่าการลงโทษในวันโลกหน้า และการลงโทษในวันโลกหน้านั้นมันหนัก มากกว่าหลายเท่า นะครับเป็นการบอกให้เราได้รับทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้ กับบุคคลที่เขานั้นถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขานั้นยอมรับสารภาพบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแน่นอน บุคคลใดก็ตามที่เขาถูกทดสอบ ในดุนยา นะครับ มันก็เป็นความประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาที่ต้องการที่จะให้เขาเหล่านั้นได้ถูกลบล้างถูกลบล้างสิ่งที่เป็นบาปเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาอาราดอัลลอฮุบิอับดิฮิลค็อยรออัจญะละละฮุลอุกูบะฟิดดุนยาเมื่อบุคคลใดที่อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะให้เขานั้นได้รับความดีในโลกนี้และวันโลกหน้าอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะ รีบเร่งการลงโทษให้กับในในโลกนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะให้เขานั้นได้รับการลงโทษอย่างหนักหน่วงในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะประวิงเวลา นะครับจะไม่ลงโทษเขาในดุนยาแต่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะลงโทษเขาในวันโลกหน้าและแน่นอนพี่น้องครับ ความผิด และการทรยศการไม่รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะนำมาซึ่งบทลงโทษอย่างแน่นอน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ได้ยกอุทาหรณ์ กลุ่มชนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งที่เขาอีมาน เขาศรัทธา และความศรัทธานั้นได้นำความสงบสุขริสกีต่างๆมากมาย แต่เราบอกว่าฟะกะฟะรัตบิอัลบิอัลอุมิลลาห์ฟะอาซากะฮัลลอฮุลิบาซันญัววัลคอฟบิมากานูยัสนาอูน อัลลอฮ์ทิ้งท้าไปว่า เมื่อ ชุมชนหมู่บ้านครอบครัวของเรามีความสุข โดยการปฏิบัติคุณงามความดีแล้วแต่อะไรครับพี่น้องเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเหล่านั้นปฏิเสธ ต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์แล้วเนี่ย ฟะอาซากะฮัลลอฮ์ลิบาซันญัววัลคอฟ อัลลอฮ์จะให้เขาเหล่านั้นลิ้มรส กับความหิวโหย กับความทุกข์ยากกับความกลัว ในสิ่งที่พวกเขานั้นได้กระทำไว้ พี่น้องครับนี่ก็คือดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นข้อคิดที่จะทำให้เรานั้น ได้รู้จักที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามประการที่ท่านอิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกว่า ใครที่มีสามอย่างนี้จะทำให้เขานั้นมีความสุขทั้งโลกนี้และวันโลกหน้า ประการที่หนึ่งก็คือการที่เรานั้นจะต้องรู้จัก ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เมื่อเราได้ และอดทนเมื่อเราถูกทดสอบ และเมื่อเรากระทำผิดเราก็กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา